ผมก็ไม่รู้เขาเป็นอะไร
ควาย นี่
ฟังเสียงเขาบ่นไปนะครับผมให้ฟังเลย
เขาควายเหรอมึงอ่ะ เหี้ยไอ้ได้หีไอ้สัตว์ ควาย
ผมให้คุณฟังเสียงนะครับคนที่ด่า
จอกเหี้ย มีไปแจกไอ้สัตว์27พ่อไงสัตว์
ตองไอ้เหี้ย
ขยะไอ้เหี้ยไอ้เด็กกระโปรงไอ้เด็กใต้ตีนไอ้สัตว์ไอ้เด็กหน้าไข่ไอ้เหี้ย
มึงขยะไอ้สัตว์ขยะในสังคมมึงไม่ควรเกิดมาไอ้ควายมึงไม่ควรเกิดมา
ไอ้หน้าหนังไอ้สัตว์ควาย
อยู่ไปก็ลบโลกครอบครัวมึงอ่ะเหี้ยโคตรเง่ามึงอ่ะ
พ่อแม่ไม่รักเหรอฮะ พ่อแม่มึงตายหมดแล้วนะพ่อแม่มึงเลยไม่มีใครอบรมสั่งสอนมึงอ่ะ
โคตรเง่ามึงอ่ะอยู่ไปก็ลบโลกไอ้เหี้ย
ไอ้ตุกะหรี่ไอ้เหี้ยได้ตายไปตายตามพ่อแม่มึงอะไปสัตว์
อยู่ไปก็ลบประเทศไทยไอ้สัตว์ พ่อแม่งไงไอ้เหี้ย
ตาย
เหตุเกิดก็คือไอริทีมผมเนี่ย ไปว่าประมาณเขาน่าจะเล่นล็อกซี่ครับ แล้วเขาได้แค่คิวแค่2ตัวเว้ย แล้ว ก็เลยแบบทะเลาะกันใหญ่เมื่อกี้เลยครับ แล้วผลสุดท้ายก็ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ แต่รู้แค่ว่านี่น่าจะเป็นสังคม RV ยุคนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใครที่เป็นผู้เล่น RV ตอบหน่อยนะ อันนี้คือสังคม RV ยุคนี้ใช่ไหม เปิดไมค์ด่า ท้ออ่ะ นี่ผมเปิด เมื่อกี้ผมอัดให้คุณได้ยินเสียงไปเลยนะว่ามีใครด่าอะไรกันบ้าง ไอดีที่จริงก็นู่นนี่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ แต่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะ ที่จริงเขาไม่ได้ว่าอะไรคนที่เล่นล็อกซี่ด้วยเว้ย แต่ล็อกซี่มันวอนส้นตีน <laughs> เข้าใจคำนี้ผมไหม เข้าใจคำนี้ผมใช่ไหม น่าจะวอนส้นตีนมากครับ ก็เลยไอรีก็จัดสวนด่ากันไปด่ากันมา <laughs> ชอบ เหนื่อยเลยนะเนี่ย <laughs> ที่จริงเขาด่ากันเยอะมากครับ แต่ผมอัดไม่ทัน ผมอัดทันแค่ตอนนี้ ตอนที่สำคัญเมื่อกี้นะครับ